อันนี้ซ่องเหมือนกันค่ะ
ไหนเลย
ก็กลาง อันนี้ตัวผู้นะคะ มันเป็นควายแบบคือควายควายป่าตัวนี้ ก็อุ้มบาทราคาอยู่ในโซ่เมื่อห้าราคาซื้อ แต่เก็บค่ะ
เก็บไว้
<laughs> อยากจะเก็บไว้ให้ลูกค้าได้เลย
ระดับระดับราน
ไอ้ไอ้นี่ไฟในฟูงมันตายเอง ไฟในฟูงวันนี้ นี่สิบเฟ่กุมผ้าได้ไม่ได้ <laughs> หัวใจ
หัวควายรูปหัวใจ
ค่ะ รู้หัวใจสิบเฟ่กุมภา ไอ้นี่เขาก็ก็อุ้มบาทเหมือนกัน
เขาอุ้มบาท
อุ้มบาทค่ะไอ้นี่ก็แกะค่ะ เขาแกะ แกะนำข้าว
อ๋อนี่ตีนำข้าวก็มี
มีหัวเดียว ตีนำข้าวมีหัวเดียว มีหัวเดียวเลย
ปีนี้ราคาเท่าไรนี่
สองหมื่นบาทค่ะ
อ๋อสองหมื่นบาทราคาแพงที่สุดในร้านใน
แพงที่สุด
สวัสดีครับทุกคนวันนี้หมอเข้มมีโอกาสผ่านสะพานเอกชัยหรือว่าสะพานเฉลิมพระเกียรติแปดสิบพรรษานะครับนะจากควนขนุนมาอำเภอระโนดนะครับอยู่ฝั่งตะวันออกนะครับนาเรียกว่าบ้านอ้วป่าตำบลโคกข้าวอำเภอระโนดนะครับร้านค่ายวัวควายนาหมอเข้มไปมาไล่พื้นที่แล้วไม่เคยเห็นนะครับนาเราเข้าไปชมวัวควายนานาชนิดพร้อมๆกันเลยครับ ครับพี่น้องครับนี่คือเจ้าของร้านปีตานนะครับ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
นะปีตานนะเปิดร้านค่ายก็ควายนั่นยังครับ
ค่ะ สิบปีเหรอค่ะสิบกว่าปี
สิบอาแรกเริ่มเดิมที่ที่เราค่ายวัวควายนี่นะจุดเริ่มต้น
ค่ะเห็นว่าแถวนี้มีวัวควายเยอะมีควายเยอะค่ะซึ่งอยากจะขายวัวควาย โดยที่ ไม่มีใครขายที่อะค่ะ อยากจะให้ลูกค้าไกลๆได้มาชมสินค้าใน แถวเลน้อยสงขลามั่งค่ะ
ทะเลน้อยนี่ก็มีควายน้ำอยู่เร็วมากนะ
ค่ะมีเยอะเลยค่ะ
มีมาก
ค่ะสื่อควายขายแล้วก็สื่อล้อมจากเต่าแกอีกที่ลูกค้าส่วนมากจะเป็นค่าจรมากันค่ะ
พี่น้องครับนี่คือวัวควายที่แพงที่สุดในร้านนะครับนะราคาสนนช่องหมื่นบาทนะครับ
ค่ะ
ประมาณหนึ่งว่านะครับ
ค่ะ
หนึ่งว่าสวยงามมากนะครับเข้ายาว อ่าปีนี้อายุสักเท่าใดได้นี่
ประมาณเกือบสามสิบปีค่ะ
อ่า
ข้างในยังมีเลยค่ะไปเลยได้ค่ะเข้ามาเลยได้ค่ะอันนี้ซ่องเหมือนกันค่ะ
ไหนเลย
ก็กลาง อันนี้ตัวผู้นะคะ มันเป็นควายแบบคือควายควายป่าตัวนี้ ควายป่าก็อุ้มบาท <laughs> แต่ไม่ค่ายนี่เสิร์ฟมาซ่องเมื่อหน้า
วันนี้เข้าอุมบาทก็เรียก
ค่ะ ค่ะอุ้มบาท ก็อุ้มบาทค่ะ ราคาอยู่ในโซ่เมื่อห้าราคาซื้อ แต่เก็บค่ะ
เก็บไว้
<laughs> อยากจะเก็บไว้ให้ลูกค้าได้เลย
ระดับระดับราน
ไอ้ไอ้นี่ไฟในฟูงมันตายเอง ไฟในฟูงวันนี้ อันนี้ก็ไฟในฟูงตายเอง นี่สิบเฟ่กุมผ้าได้ไม่ได้ <laughs> หัวใจรู้หัวใจค่ะ
อ๋อ วัวควายรูปหัวใจ
ค่ะ รู้หัวใจสิบเฟ่กุมภา ไป
ตึงนี้ปีตีเข้าเลินๆนี่คือเข้าไว้ได้
อันนี้ควายเผือกค่ะตัวผู้อันนี้ลูกติดนะตายลูกติดลูกตายหน่อยอ่ะเออตัวเมีย ตัวเมียค่ะเมีย
ตายตั้งกลม
ตายต่างกลมอันนี้ตายเอง อันนี้เขาก็ก็อุ้มบาทเหมือนกัน
เข้าอุมบาท
อุ้มบาทค่ะ
ซึ่งข้างบนโนหัว
นี่ก็แกะ อันนี้หัว อันนี้ก็แกะค่ะ เขาแกะ แกะนำข้าว
อ๋อนี่ตีนำข้าวก็มี
มีหัวเดียว ตีนำข้าวมีหัวเดียว มีหัวเดียวเลย หมดแล้วลูกเอามาอันนี้ก็สวยนะอันนี้ นี่อันนี้เลาะเลาะ
นี่
เลาะวัวเลาะควาย
เราอะ
เลาะ เลาะวัวเลาะควาย ขายอยู่ประมาณสิบกว่าปีแล้ว
ที่ว่าปีนะ
จากสิบกว่าปีแล้ว
ซึ่งปีเอามาจากไหน
พอดีซื้อควายขายอยู่กันอมจากโรงเชือดกัน
เราลงเจือดอยู่แถวไหน
ค่ะ
แถวไหน
มันมีหลายๆที่สุราษฎร์สงขลา หลายๆที่กับระนองก็มี
ซึ่งซึ่งการทำของปีเอามาทำแล้ว
การตั้มก็ กดซื้อหัวมาก็เอามาเลาะเซ็ตก็เลาะมาเซ็ตนะนะบางคนก็เลาะมาเซ็ต ซึ่งก็เอามาแช่น้ำสิบห้าวัน ถึงจะมาตั้งค่ายได้ ต้องรอเวลาสักนิด ตัวจริงๆล้อนะ
ทำ
<laughs> ยังนุ่มอยู่เลย <laughs> แรงแกงนอนติดตามอยู่
อ๋อ
เล่อยู่ติดตามตลอด
ต้องต้องใจไอ้เรื่องปีเจน้ำ
น้ำยาฆ่าโรงน้ำค่ะ พอขึ้นจากน้ำต้องใช้เป็ดโปรน้ำยาฆ่าโรงน้ำ ค่ะ มันมันได้โอกาสน้ำออกไปหมดซึ่งมันมันดับกลิ่นกันนะคะอันนี้ประมาณแปดพัน แปดพันบาท
แปดพันบาท
ค่ะ
ตัว
ประดับร้านอะร้านอาหารแล้วก็รีสอร์ท แล้วแต่ค่ะ
อาหารรีสอร์ทกลุ่มกลุ่มผู้ที่ชอบนะ
รีสอร์ท ค่ะ เอาตีลูกค้าที่จบจริงๆวัวควายมันไม่มีขาถ้าไม่มีขาค่ะ
อยู่อะไรเนี่ย
ค่ะ อันนี้กระดูกควายเผือกเลยค่ะ
ไม่อ่ะพี่
เนี่ยกระดูกควายเผือก ควายเผือกก็ทำยาค่ะ นี่มันเท
นี่กระดูกไผ่เผือก
ควายเผือกก็ทำยา
เข้าใจทำยา
ทำยาค่ะยาเลือด
ทำยาอะไรพี่ ยาเลือดเขาไปทำบันเพื่อ
ค่ะ เขาเขาไปบอสอะค่ะ ไปบอสทำยาเลือด ไปบอสทำยาเลือด
อ๋อบดข้าวยาข้าวยาเลือด
บอสข้าวยา
คุณมีว่าอะไรเหรอนี่
วัวเพค่ะ หัวเพ
ว่า ว่าแผล
วัวเพเขาไปติดแต่ปลายรีสอร์ทอะค่ะ ปลายรีสอร์ท ซึ่งก็ไปตกแต่งบ้านตกแต่งแต่เต้นะแต่เต้ลูกค้าสนใจแบบไหนอะค่ะ
ครับ
อันนี้อันนี้ควายเผือก ไม่ใช่วัวมันก็มันแต่ก็ขายได้ ไอ้ไรแต่ไม่มีขายถ้าไม่มีขายหมดอะค่ะ ขนาดดอกควายยังขายดีนะ หมดแล้วนี่
กระดูกมันนะ
ค่ะขายได้ค่ะ
กระดูกเข้าไปทำยา
ทำยาตกแต่งร้าน ค่ะก็ไปตกแต่งร้านส่วนมาก มันก็ควายแบบเปล่าก็วัวเปล่าก็ขายได้
อ๋อซึ่งข้อควายเปล่านี่ที่เขาไปทำห้างองนะพี่
เนี่ยก็ควายเปล่าตามมาหุ้ง เนี่ยค่ะ ทำอ่างหงมาโนรา เนี่ยทำอ่างหง เดี๋ยวแต่ลูกค้าโชว์ก็นาดยาวก็นาดกลางก็นาดสั้นแต่แต่มีไล่ไล่ไล่แบบ
อ่างงนี่ราคาไหนได้นี่
อันนี้อยู่ในสามร้อยถึงสองร้อย แต่ยาววันนี้ก็ เป่งมาอีกนิดนึงอีกร้อย มันแล้วแต่ค่ะ
ส่วนใหญ่แล้วควายนี่อายุสักเท่าใดได้ปีเรามาจากประสบการณ์นี่
ประสบการณ์ก็ประมาณยี่สิบกว่าปีสามสิบกว่าปีก็มีค่ะแต่ประมาณนะนะคะประมาณเนาะ
นอกจากมีวัวควายวัววัววัวแพะวัวแกะแล้วนะครับนะก็มีควายตัวเป็นๆด้วยนะครับนะพี่น้องตามหมอเข้มไปเลยควายตัวเป็นๆเลยครับ
ควายดำกับควายขาว
ควายดำควายขาวนะ
ค่ะ ขายไปคุ้นนะคะซึ่งเขาไปแกงงานได้แบบไหนได้ที่ค่ะ
ปีเลี้ยงไล่ตัวไหมนี่
หกสิบบาทตัว
อ๋อควายปียกที่ว่าตัว
ค่ะ
ปีก็ค่ายเนื้อค่ายค่ายควายเป็นๆด้วย
ค่ะซึ่งเสือวัวลบกลับจากตะแกอีกที่นึง
ควายนี่ราคาไหนได้นี่
อันนี้อยู่ในสามหมื่นห้าค่ะ
ไอ้ตัวนี้นะ
ค่ะอันนี้โรคแกงงานควายตัวผู้ตัวเมีย
ควายควายเผือกใช่ไหม
ค่ะ
ตัวเมีย
ตัวเมีย
ไอ้ไอ้นี่ไม่ไม่โตเต็มตีที่ใช่ไหม
ไม่โตเต็มทีที่ ก็โอนนะตัวนี้ก็โอนนะ จับตรงได้ <laughs> ก็โอนเก้ได้เก้ได้ค่ะ
นี่ นี่จะจะจับได้ด้วยนะ
ค่ะจับตรงได้ค่ะ
ควายเผือก
ค่ะ ก็เดี๋ยวฝ่ายคุ้นนะเขตแถวนี้ก็อย่าฝ่ายคุ้น
ควายคุ้น
ค่ะ
ควายข้าวควายเผือก
ค่ะฝ่ายเผือก
อ่าควายเผือกนี่อายุเท่าไดนี่ปีนี้
ค่ะอยู่ในเสียปีแล้ว
สี่ห้าปีนะก็คุณหมากตัวนี้
ค่ะ คุณคุณเก้ได้
คุณ
เก้ได้ค่ะ
โอ้
เก้ได้ตัวนี้
อืมขนาดคนที่ไม่เคยรู้จัก
ค่ะเขาคุณเขาคุณ
ซึ่งอันนี้เลี้ยงเลี้ยงไว้ไม่ค่ายเออตัวนี้
เก้ได้ เลี้ยงไหวไหมคล้ายค่ะ
เออเพราะว่าก็คุณเร็วนะ
ค่ะคุณเลย
สงสารก็
สองตัวเนี่ยไหวโฟเมีย ไอ้ลูกค้าได้เล่เวลามา
นี่อายุแต่ได้ปีนี้
ค่ะสามสี่ปีเลย
อายุแต่ได้ สี่ห้าปี
ค่ะ สี่ปีเลย สี่ถึงห้าปี <laughs> กินเก่ง หมดเลยเราเนี่ยกินเก่ง สนใจคือขายได้ค่ะขายขายมีขายตลอด มีตั้งควายดำควายขาวส่วนมากลูกค้าจะ
มีอยู่ตั้งเจ็ดแปดสิบตัวนะ
ค่ะ สนใจควายข้าวมาลูกค้าจะเอาไปเลี้ยง
อืม
ส่วนมากควายข้าวก็ดี สวยๆนะลูกค้าก็ตึงเหยา สวยๆ พอไปคุ้นนะ
สนับสนุนโดยกระเทียมดำหม้อแคมช่วยลดไขมันความดันเบาหวานนอนหลับขับถ่ายดี กระเทียมดำช่วยลดภาวะความนืดข้นของเลือดช่วยเพิ่มการไหลเวียนของเลือดได้ดี